ก็สวัสดีครับในวันนี้นะครับก็จะพามาดูไถอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นไถกลับทางได้นะครับก็คล้ายๆกับหัวหมูแต่ว่าบ้านเราจะเรียกว่าหัวหมูหรือเปล่าถ้าหัวหมูภาษาอังกฤษนะครับเขาจะเรียกคำว่า moldboard moldboard plow นะครับก็คืออ่าไถที่มีปีกออกมานะครับมี moldboard ไถที่เป็นปีกเหล็กออกมาแล้วก็ม้วนดินอ่ะเขาเรียก moldboard นะครับแต่ไถอันนี้ไม่มีแต่มีส่วนตัดดินมีด้านข้างเหมือนกันนะครับมี land side เหมือนกันแต่ว่าไม่มี moldboard นะครับก็ไม่รู้จะเรียกว่าหัวหมูได้หรือเปล่าบ้านเราไม่มีนะครับไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใช้นะครับจุดเด่นของมันก็คือมันจะมีหัวแค่ด้านล่างด้านเดียวนะครับไม่ต้องแบกอีกครึ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นห้าแถวก็ไม่ต้องแบกสิบหัวนะครับ แบกแค่ห้าหัวนะครับแล้วก็ไถได้เลยนะครับก็เวลาพลิกนะครับมันจะพลิกแบบซ้ายขวานะครับตามชื่อของมันชื่อของมันก็คือ Switch Plow นะครับสวิตช์ที่เหมือนสวิตช์ไฟที่เราเวลาเปิดปิดนะครับน่าจะเป็นที่มาของชื่อนะครับชื่อว่า Switch Plow นะครับ มันจะเหมือนใบดันดินนะครับไม่มีปีกไถได้ทั้งสองทางนะครับไปไถซ้ายพลิกด้านขวาก็ไถกลับมาเลยนะครับอันนี้คือลักษณะการทำงานของมันนะครับไถซ้ายไถขวาก็คือไถกลับไปกลับมาได้โดยไม่ต้องแบกอีกครึ่งหนึ่งผานอีกเท่ากันไว้ข้างบนเหมือนของเลมเคนเวอร์แลนด์นะครับเหมือน moldboard plow ข้อดีคือน้ำหนักเบาน้ำหนักเบามันก็ประหยัดน้ำมันนะครับไม่ต้องกินแรงรถแบกผานที่ไม่ได้ใช้อีกครึ่งหนึ่งไว้ข้างบนนะครับจุดด้อยคือไถได้ดีไถได้ดีนะครับเฉพาะดินทรายถามว่าไถดินเหนียวดินอย่างอื่นได้ไหมก็น่าจะได้หมดนั่นแหละนะครับแค่มันตัดดินได้นะครับมันก็ไถได้หมดนั่นแหละแต่ว่าการพลิกดินจะไม่ดีนะครับนิยมใช้เฉพาะกับดินทรายนะครับเพราะว่าดินทรายมันพลิกได้ง่ายต่างประเทศชอบใช้บริเวณที่มีดินทรายเนี่ยเขาชอบใช้นะครับสังเกตดูว่าต่างประเทศเขาจะไม่ใช้ผานจานถ้าไม่ใช้หัวหมูที่เป็น moldboard นะครับที่เป็นใบของเลมเคนของที่พลิกดินนะครับเขาจะใช้อันนี้ก็คือ Switch Plow เลยนะครับทำไมเขาไม่ใช้ผานจานก็เพราะว่าการพลิกดินนะครับผานจานกับ Switch Plow เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผานจานมันก็ไม่มีปีกก็คือมันอาศัยความโค้งของใบผานนะครับขุดดินขึ้นมาอันนี้ก็อาศัยความโค้งของใบผานขุดดินขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่จุดเด่นอันนี้เหนือผานจานก็คือมันไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวนะครับผานจานใช้ไปใช้ไปใบสึกเปลี่ยนทั้งใบนะครับอันนี้เปลี่ยนเฉพาะคมข้างล่างก่อนนะครับตัวใบข้างบนมันแทบจะไม่สึกเลยนะครับมันก็จะบางเข้าบางเข้านั่นแหละแต่กว่ามันจะบางนะครับมันนานสังเกตดูผานจานนะครับเปลี่ยนตรงคมนะครับข้างบนยังหนาอยู่เลยนะครับก็ต้องเปลี่ยนทั้งใบเพราะว่าคมมันกินไปหมดแล้วแต่ว่าถ้าเป็น Switch Plow นะครับก็เปลี่ยนเหมือนผานหัวหมูนะครับเปลี่ยนเฉพาะส่วนคมส่วนใบไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้คือข้อดีระบบการ สวิตช์นะครับก็ใช้ไฮดรอลิกคล้ายๆกับของผานหัวหมูกลับทางนะครับแทนที่จะวางแนวตั้งก็มาวางแนวนอนเอาไว้สวิตช์ใบผานตัวนี้นะครับอ่ากลไกอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับจริงๆมันมีผานจานนะครับที่เป็นแบบนี้แต่ว่าสวิตช์เหมือนกันนะครับแต่เป็นแบบผานจานก็มีนะครับมีแบบทั้งผานจานแล้วก็ที่เป็นใบ หัวหมูคล้ายๆหัวหมูแบบนี้นะครับเป็นใบฟิกอ่าบอกไปแล้วนะครับมันเหมาะกับดินทรายทำไมเหมาะกับดินทรายนะครับเพราะว่ามันไม่มีใบที่พลิกกบนะครับดินทรายมันล้มง่ายล้มสวยอยู่แล้วดินมันแตกง่ายนะครับก็ไถยังไงมันก็แตกก็ล้มสวยนะครับเพราะงั้นดินทรายเขาจะใช้ตัวนี้ไหนๆได้มาแล้วนะครับก็เลยพามาดูหลักการออกแบบนะครับหลักการออกแบบมันก็จะออกแบบง่ายๆนะครับมีชิ้นส่วนอยู่ไม่กี่ชิ้นอันแรกเลยคือใบหัวหมูนะครับจะเป็นส่วนนี้เป็นส่วนโค้งของทรงกระบอกนะครับมันเหมือนเอามาจากถังแก๊สนะนะครับอ่ามันก็จะเป็นทรงกระบอกตรงนะครับแบบง่ายนะครับใบตัดดินด้านล่างนะครับเป็นแชร์ก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับอ่าอันนี้ออกแบบให้ถอดเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับของต่างประเทศแล้วก็แลนไซส์จะมีทั้งสองข้างนะครับข้างซ้ายและข้างขวากลับไปด้านซ้ายด้านซ้ายก็ทำงานนะครับกลับไปด้านขวาด้านขวาก็ทำงานนะครับอ่ามีสองฝั่งอยู่แล้วนะครับตรงใบผานนะครับเขาอาจจะเอา อะไรมาติดนะครับเอาพวกนะครับนะที่เป็น พี อี ก็ช่วยในการลดแรงเสียดทานนะครับก็เอามาติดก็มีบ้างนะครับก็มีเห็นแบบๆนะครับแต่ส่วนมากก็แค่ใบผานก็ถ่ายได้แล้วแหละนะครับมีเอา พี อี สีขาวๆนะครับมาติดก็มีสีดำก็มีนะครับอันนั้นคือพลาสติกเข้ามาติดดูจากคลิปการไถนะครับถ้าเราวิเคราะห์อันนี้ดูแล้วต้องวิเคราะห์เอามาใช้กับบ้านเรานะครับบ้านเราไถกลบฟางรับรองว่าไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันไม่มีปีกนะครับไม่มีปีกใบไถมันไม่ได้ช่วยในการม้วนกบใบผ่าไอ้ม้วนกบดินม้วนกบฟางม้วนกบตอซังนะครับ ความสามารถในการม้วนมันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็สังเกตดู สังเกตดูที่ต้องต้องหัดสังเกตนะครับดูแล้วต้องสังเกต มุมของใบตัดดินนะครับด้านล่าง ดูในรูปนะครับแล้วก็อันนี้แกะมาจากรูปนั่นแหละนะครับแกะมาจากคลิปโมเดลตัวนี้ที่ปั้นขึ้นมา มุมของใบตัดดินด้านล่างมันค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมุมเยอะ มันจะเหมาะกับการไถดินทรายก็คือขูดยังไงมันก็ไปนะครับ มันมีไถหัวหมูของบ้านเราบางเจ้านะครับ ทำมุมสูงแบบเนี้ยข้อดีคือมันใบสั้นๆมันก็ม้วนกบดีแต่ว่ามันจะไปเสียตรง ความสามารถในการตัดดินแข็งดินเหนียวนะครับมันจะสู้แบบใบที่มุมน้อยๆไม่ได้ต่างประเทศของ ผานหัวหมูมันจะน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็น Switch Plow ตัวเนี้ยมันจะเยอะเพราะมันออกแบบมา เพื่อไถดินทรายนะครับ ซึ่งมันไถง่ายอยู่แล้ว อันนี้ก็เอาสูงๆไว้เลยนะครับ เพื่อให้ประหยัดพื้นที่ข้างบนนะครับ มันก็จะโค้งขึ้นได้เยอะนะครับ ถ้านอนๆไปกว่าจะตั้งโค้งนะครับ มันก็กินพื้นที่ยาวไปข้างหลังอะไรพวกนี้ นะครับ อ่ะก็เอา ผานชนิดใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้ค้นเจอนานแล้วแหละนะครับ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ใช่นะครับ ต่างประเทศเขามีมานานแล้ว แต่ว่าบ้านเรา ไม่เคยเห็นเฉยๆนะครับ อ่ะก็เอามาฝากนะครับเผื่อ ใครอยู่นาดินทรายนะครับ นาไม่มีหญ้า อ่าบางทีอาจจะมีนะครับ แต่ว่าไถบ่อย ขี้เกียจทำไถหัวหมูนะครับขี้เกียจทำปีกยาวๆมาก็ทำปีกสั้นๆมันก็ไถได้นะครับ แต่หลักการมันคือ โค้งและเอียงนะครับ มันก็คือใบผานดันดินที่เอียงๆเหมือนใบอ่ารถ ใบรถเกรดนะครับ ใบเกรดทางนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ก็ถ้าเราค้นข้อมูลเยอะๆนะครับ เราก็จะมีองค์ความรู้การออกแบบของเรามันก็จะตอบสนองว่าเราต้องการใช้แบบไหนนะครับ แล้วเราจะออกแบบใบยังไงนะครับ วันนี้ก็ เอา Switch Plow มาฝากนะครับ เอาข้อมูลของ Switch Plow มาฝากกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม